พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
เรื่องดินก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักที่เกษตรกรมองข้ามไม่ได้เลยครับซึ่งเกษตรกรอย่างลุงประยงเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เจอปัญหาเรื่องดินแบบเต็มๆดินแข็งปลูกอะไรก็ไม่ได้ผลโดยเฉพาะนาข้าวที่เห็นอยู่นี้ที่ก่อนหน้าข้าวไม่ขึ้นต้นไม่โตอวดโชว์ใครก็ไม่ได้เรื่องของเรื่องมันเกิดจากอะไรแล้วแก้ไขยังไงไปฟังกันครับ
ประยงวรรณพงศ์สิบแปดหมู่สามบ้านห้วยคอตำบลนนพยอมอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
มีปัญหาอะไรกับที่เราเนี่ย
ข้าวไม่ขึ้น
นั่นนะดิมันเจออะไรอะ
เนี่ย มันเป็นดินก้นอ่างเหมือนขึ้นมาคุณกิติ
อยู่ดินดินตรงนี้ป่ะ
ครับดินตรงนี้แหละมันมันดินอยู่กับใต้น้ำนะ
อ๋อ โอเค โอเคหมายถึงว่าเขาขุดเขาขุดอ่างเขาขุดเขาขุดบ่อเนี่ย
ครับ
ถูกไหม
ครับขุดตามจริงถนนนี่ก็เป็น
อ่าขุดลงไป
เมื่อก่อนเป็นนาครับ
ที่จริงดินอ่ะถ้ามันยิ่งลึกอ่ะมันจะไม่มีแร่ธาตุ
นั่นแหละมันลึกนั่นแหละมาทำตรงนี้แหละ
ใช่ไหม เออพอดินมันลึกเนี่ย มันจะปลูกอะไรลำบากละ
ไม่ขึ้นเลยครับ
ถูกไหมเพราะว่าแร่ธาตุมันอยู่หน้าดินหมด
ครับ ครับ
แต่นี้เขาขุดมาเอาไอ้ข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบน
ครับ ครับ
มาไว้ตรงนี้
ครับ
กี่ไร่ครับ
อันที่มันเป็นเนี่ยสามไร่
สามไร่แล้วก็ปลูกข้าวตลอดเลยเมื่อก่อนเนี้ย
ปลูก
ขึ้นไหม
มันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นหมายความว่าไม่ขึ้นเลยหรือขึ้นบ้างนิดหน่อย
ขึ้นก็ขึ้นแค่เนี้ย
เมื่อก่อนนี้ดินมันแข็งเหรอครับ
แข็ง
เป็นดินดาน
ครับเอาเอาเอาดินตัวนี้ขึ้นมาครับครับครับ
ดินดานเลย อ่าอ่าดินขึ้นมาเป็นดินแข็งเลย
เดิน
คือปลูกอะไรไม่ได้เลยเดินสบายเลย
ปลูกได้ครับครับได้
ปลูกได้แต่ผลผลิตไม่ดี
ไม่ขึ้น
เออต้องบอกอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหม
ถ้าอย่างปีนี้ถ้าถ้าแม่เอาช้างมาใส่เนี่ยท่วมหมด
ทั่วหมดหมายความว่า
ท่วมหมดท่วมข้าวหมด
อ๋อ
มันจะแค่นี้มันก็ท่วม
คือข้าวมันไม่สูง
ครับ
ถูกไหม
ครับเดี๋ยวนี้เดินไม่ได้ที่ไหนแปลงไหนก็เดินไม่ได้เลยของผม
อ้าวดินมันเปลี่ยนไปเหรอ
เปลี่ยนมากๆเลย
เอดินเปลี่ยนมากๆเปลี่ยนเพราะอะไรใช้ตัวไหนบอกได้ไหมครับลุงประยง
เอาอะไรมาใช้
ช้างทองอย่างเดียวเนี่ย
อย่างเดียวสั่งมากี่กระปุก
มากับปลูกเดียวเพราะว่า
กระปุกเดียวหกร้อย
ครับ ครับ
คือตอนนั้นน่ะก่อนที่จะใช้ช้างทองอะครับเคยแก้ปัญหาเอาตัวอื่นมาใช้ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่เคยไม่
ไม่เคยไม่ได้ไม่ลองตัวไหนเลย
ครับ ไม่ลองตัวไหนเห็นคุณกิติพูดนี่แหละ
เออก็เลยอยากลอง
อยากลองดูนี่แหละ
เอาช้างทองมาตัวเดียว
ครับ
ตัวเดียวเลยนะ
ตัวเดียว
ตอนเอาช้างทองมาใช้เนี่ย ฉีดไปกี่รอบ
สิบห้าวันฉีด
อ๋อสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับครับ
ดินมันเปลี่ยนไหม
พูดถึงดินเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเห็นเห็นเห็นไร่นี้แหละ
อืมเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
คือดินจากแข็งแข็งดินดานเนี่ย เดินไม่ได้เลย
เดี๋ยวนี้ลองเดินไปเดินไม่ได้เลยเหรอ
ยวบ
ครับ
เป็นโคลนเลยอย่างเงี้ยเหรอนิ่มไปเลย
ครับ ครับมันเป็นใน ตะไคร่น้ำขึ้นเต็มทุกไร่เลยของผม
ลุงเพิ่งสั่งของผมมาครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครับครั้งแรก
ครั้งแรก
ครับ
อยากดูเรื่องดินก่อนเลย
ครับ
ยังไม่ได้สนใจเรื่อง
ครับ
เรื่องอย่างอื่นเลย
ครับครับอยาก
อยากให้แก้ปัญหาดินก่อน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วมันแก้ปัญหาจบไหม
จบ
นี่แค่ครั้งแรกที่ทดลองใช้ก็ถูกใจลุงประยงแบบสุดๆไปเลยแหละครับ
พอเอาช้างทองมาใช้เนี่ย มันผิดกันเลยเนาะ
ครับ
จากที่ทำไปต้องหลายรอบ
ครับ
ใช่ไหม
ตั้งแต่เขาทำตรงนี้ขึ้นมาแหละเขาขุดครับ
อ๋อตั้งแต่ทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ปลูกเงี้ยมาหลายรอบไม่เคยได้ผลผลิตอย่างนี้เลย
อ๋อแต่อันนี้เขายังเลิกทำเลยเนี่ยเขายังมาปลูกหญ้าเขาเลี้ยงวัวเลยเนี่ย
เหรอไม่คือแก้ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นเหมือนลุงเหมือนกัน
ครับ
คือดินเดียวกันว่างั้นแหละ
ครับดินขุดจากนี้แหละ
ดินขุดจากนี้ก็ไปไว้ฝั่งนู้นเหมือนกันแต่ทางนู้นเขาไม่ได้ใช้ช้างทอง
ครับ ครับ
ก็เลยแก้แก้ปัญหาอะไรไม่ได้แต่ของเราใช้ช้างทอง
ครับ ครับ
รอด
นั่นแหละเห็นถ้าไม่ใช้ช้างทองเนี่ยท่วมตายหมดแล้วเนี่ย
ไม่เหลือ
ครับ
โอ้โห
นับว่าเป็นเรื่องที่ดีและโชคดีที่ลุงประยงได้มาเจอกับช้างทองไม่อย่างนั้นลุงประยงก็คงได้เปลี่ยนมาปลูกหญ้าแทนข้าวเหมือนกับแปลงข้างๆแน่ๆครับ
เอาช้างทองมาใช้กระปุกเดียวหกร้อย คุ้มไหม
คุ้มมันแหละที่เห็นคุณจิตติพูดนี่แหละก็เลยอยากลองดู
เออ จริงไหม
จริง
เจอกับตัวเอง
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
อันนี้เห็นกับตัวเองเลย
กระปุกเดียว
รู้เรื่องเลย
ครับพอข้าวมันนั้นแหละมามาดูน้ำมันก็เห็นเห็น ดินมันเป็นครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ ฉีดแค่ครั้งเดียว
ครับ
ฉีดรอบแรกเนี่ย
ครับเห็นเห็นเลย
แล้วแล้วทิ้งไว้ประมาณไม่กี่วันเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนเลยเหรอ
ครับเร็วเร็ว
โอ้ไวมากเลยเนาะ
ครับ
มั่นใจแล้วใช่ไหม
ครับ
ว่ามันใช้ได้
ครับ
มั่นใจว่ามันดีแล้ว
ครับ
คือตอนแรกเอาตรงๆลองดูก่อน
ครับ
พอเอามาใช้ข้าวมันโตดีกว่าเมื่อก่อนไหม
โอ้ก็ดีกว่าตั้งเยอะเลยเพิ่งล้มเนี่ย
อ่ะแล้วใบมันตั้งดีไหม
ตั้งตั้งนี่ดูที่มันตั้งแต่ก่อนแค่เนี้ย
เออเดี๋ยวนี้อ่ะ
เดี๋ยวนี้มัน
ถ้าถ้าเราดูไกลๆอย่างนี้
ถ้า ถ้าลงในน้ำเนี่ยมันจะเพียงคอมั้งเนี่ยเดี๋ยวเนี้ย้
โอ ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แหละน้ำมันลึกอยู่นะเนี่ย
นี่ใช่ช้างทองอย่างเดียว
ครับ
และข้าวมันโตดีกว่าเมื่อก่อนด้วย
โอ้ยก็โตดีกว่าเนาะ
นี่ขนาดยังไม่ได้
แต่ก่อนแค่เนี่ย
ยังไม่มีช้างสยามช้างนาคอะไรเลยนะ
ไม่มีเดี๋ยวรอบนี้แหละเสร็จจากตัวนี้แล้วจะทำนาปังเดี๋ยวจะเรียกมาดู
เดี๋ยวซัดเต็มๆเลยไหมรอบเนี้ย
ครับ ครับ
รอบหน้าได้จัดเต็มตามคำเรียกร้องแน่ๆครับเอาให้ครบจบทุกตัวทั้งช้างสยามช้างนาคช้างทองและน้องสุดท้องอย่างช้างศึกสุดยอดซุปเปอร์บูสเตอร์รวมกันแน่นๆดินดีพืชดีผลดีมีแต่ได้กับได้ครับ
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม